บ่มีหยังสำนาบ้านโพนนะ
ก่อนจะไปเลาะเริ่มเริ่มเริ่มชื่อๆ
อือไปก็บ่มีอิหยัง
เมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนหมอลำเรื่อง
จะไปบ่
เขาสุเกียงโทรมา
อืม
ง้อยันอีลอยให้
เอาไปนั่งเฮ้ย
ก็เอาไปน้ำนี่แล้วยันมันให้มันบ่เคยไปเด้
บ่เคยไปก็ หาว่าปีหน้าปีหน้าจังไปพอดีบักคำก็ใหญ่พอดี ปิ้งละเศร้าบาทพี่น้องเอ้ยถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาบอกเลยพี่น้องเอ้ยปิ้งไก่ลาดนะพี่น้องเอ้ยปิ้งละเศร้าบาท พอแล้วใส่ยังลายแท้ เพิ่นเฮ็ดปิ้งมีแต่ปิ้งใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ร้อย สบายดีปะลูกนะแม่ลูก
เอาแบบคล้ายไรโลด
ใหญ่กว่าน้องแทน น้องเฟิร์นกินแต่ขนมเอ้ยลูกหลาเอ้ยกินแต่ขนมลูกอมนะ
แบบ
อย่ากินหลายๆ
แบบคลายไว้ เอาแบบบ่พ่อโลด
ไปบ่ไปอยู่น้ำแทนไปบ่ ไปอยู่ ไปอยู่ลอย บ่ต่อไปอีกโอ้ยตายแล้ว เพิ่นก่อเทียงออกใหม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก่อออกห้องหนึ่ง แต่กี้นะมันมีอยู่ เท่านี้ เท่านี้แหละ แต่เพิ่นมีโทรทัศน์เบิ่งอยู่หน้าแม่น้องแทนบ่ได้มีโทรทัศน์เบิ่งได้ บ่ได้มีโทรทัศน์ อยู่นี่ก็เพิ่นก็บ่มีแต่ท้องห้องน้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคือกันกับ คือกันก็อยู่เทียงนั่นแหละอยู่เทียงก็บ่ได้มีหยัง แต่ว่าหักแต่ว่าอันนี้มันสิสูงกว่าเทียง เทียงที่เทียงแม่น้องแทนนะพี่น้องเอ้ยเทียงเฒ่าพ่อเฒ่าแม่
แต่มันใหญ่มันปั๊ม
มันสิใหญ่อันนี้มันอันนี้เฮาบ่ได้ต้องก้มบ่ต้องหยังเลย
โทรทัศน์กับปลาเก้งแล้วหายนี่ที่บ้านไหนได้ปลาเก้งมีแต่ของปลาเก้งหายนี่
แต่ก็แล้วตีดิงตู้ไหล
รอให้ ที่นอนกับปลาเก้ง
ปลาเก่งใส่สาว
เอาปลาเก้งกับ ง่ายน้อยแล้ว
เออ
ว่าเนี่ยได้เราให้ซื่อๆอย่างก็ดี
อืม
ของมาค้ำการหนึ่งที่นอนเราให้
ถ้าซื้อถ้าซื้อเท่าไหร่ฮะ ถ้าซื้อวะ
ห้วยเจ็ดแปดพันผู้ใดนี่
แล้วอยู่ไซคูมือนี่นะ
อยู่ด้านน้องพื้
อืม
ของมาค้ำนี่เราขายอ่ะสามพันยังไม่ไหม
มากับพ่อน้องแทนได้มากระทัน
ค่า พัน
เมื่อสู่เขากินเนาะเมื่อสู่หลายขู่หลายคนกิน
เรื่องมากระทันนะ
อืมแม่เราบ่เอา มากระทัน ร้อยขึ้นบ่ขึ้นเล่นอยู่เทิงขึ้นบ่
บางขึ้นบางปิ้งไก่ขึ้นบาง
ใกล้ชุกหมดแล้ว
<laughs>
แยกก่อนหาเงินก่อน
เฮ้ยไล่งัวลงไปเด้อเฮ้ยเด้อ
งัวเจ้านะไปเห็นอยู่ไสพ่อ
โอ้มันจะอยู่แถวนี้แหละ
งัวเจ้านะ
ผู้ไปนอนหน้าป่าน่ะ
ที่ได้ชุกอย่างเอาเมื่อไว้ น้ำบ่น้ำ
อืม พ่ออีร้อยโทรมาหาอยู่
บ่ได้เติมเงินสองมื้อเลยได้พอพอแห้งแล้วจะ พอแม่เป็นยังเลยจังบอกเปิดโทรศัพท์เลย
อืม
เขาก็ซื้อเงินมาบางหนึ่ง
อืม
มันก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะสุบัตินั่นแหละเนาะ
เออว่าแล้วมันก็บ่ได้ใหญ่ดอกพ่อครับพี่
ตัวใหญ่ตัวน้อยนะ
<laughs> ผู้ใดเอาก่อนก็คือได้กำไรนะพี่น้องเอ้ย
เออ ตัวใหญ่
ถ้าไปเอาน้ำลังก็คือได้น้อย
ตัวใหญ่ตัวน้อย
ตัวใหญ่ตัวน้อย
เฮ็ดบ่เป็นคือเขาเนาะ
แน่นี่แหละไก่บ่เก่งถ้าพ่อเพิ่นเอาไปเตะเมื่อวานนี่มันมันบ่เก่งเพิ่นว่า
เสียเงินยอด
เสียเงินเท่าไหร่เมื่อวานนี่
จากก็เป็นแปดร้อยบ่
อืมเสียเงินแปดร้อยว่าซะ มาก็เจอปิ้งไก่คายซ้ำพี่น้องเอ้ย จะสิได้จักปิ้ง <laughs>
แต่ทำได้ก็เอา
อืม ตีนมันก็อันเกี่ยวกับสายตีนมันก็
ดินมันกับตัวเองนี่แหละกินต้นมันนั่น นี่กูซีดมาได้กูสิเฮ็ด ไม่กระดูกเด้อ
อืม
เอาตัวใดใส่ตัวเอาตัวกิน หัวมันกับตัวเองกินเนาะ
อืมตามันก็ปิ้งไว้อีลอย
รถมันบ่มากกระตัก
เอออันเดียวก็โลกกับบักฮำซะ
มันบ่มาก
บักฮำก็บ่กินตับ
อืม
คือสีข้าวเลยวันนั้นได้ป้าคอในลูก เอา
มันบ่มากไปได้
สิไปเฮ็ดหยังเอาหยิบขึ้นมาให้ป้านะแม่
เออ เสียตีนเขี้ยบ่ลูก้
ตายแล วเอาตีนเคี่ยให้ป้ากินบาทนี่
เราเสียตีนเขี้ยบ่
อืมพี่น้องกินแต่ลูกอมนี่พี่น้องเอ้ยเลี้ยงบ่ไหวแล้วผู้ใด อันใจดีก็ฝากมาให้ในเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อวานนี่ เมื่อวานลุงซื้อหมักไม้มาให้โลหนึ่ง นั่งกินเทื่อเดียวยังสามหน่วยหมักไม้โลหนึ่งว่าในเลยมาเกี้ย
หมาก หมากหยัง หมากเกี่ยงหมากอันสมพี่น้องเอ้ย
ว่าในนะ อืม
ผู้ใดใจดีก็ฝากมาให้น้องเฟิร์สในเด้อพี่น้องเอ้ย กินเก่งอันเดียวก็ลูกก็น้องแทนนะ
กินอะไรรอ ตื่นมาและกิน
กินกินกระโบอ้วนนี่
ตาบ่ได้งะ
กินลายกระโบอ้วนพี่น้องเอ้ย กินลายกระโบอ้วนมาเบิ่งทำแม่เพิ่นปิ้งเขียดนะพี่น้อง
อาละตื่นตื่น คือมาดับที่นี่นี่เหรอ
ท่าน้ำมันใส่ซาว ท่าน้ำมันใส่
ใช่บ่
ได้จากปิ้งหนอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห่วยได้ได้พี่น้องเอ้ยได้แล้วได้สองร้อยนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ได้แล้วสองร้อย ได้แล้วสองร้อย
เป็นที่สวัสดิ์ที่
พี่น้องเอ้ย
ที่ตอกที่เด้อ
อืมผู้ใดซื้อก็ซ้ำสิ อันนั้นพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิหอม ซ้ำสิอันนั้นเลย มาเบิ่งค่ะแม่เพิ่นปิ้งไก่ ปิ้งไก่ขายปิ้งละเศร้าบาทพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกเฮาจักสิไปหาหยังพี่น้องเอ้ยต้องหาแบบนี้
เนี่ยมันก็เฮ็ดปิ้นชิ้นน้อยๆเอาเนาะ
อืม บ้านนอกเฮาจักสิไปหาหยังถ้าบ่หาแบบนี้ก็บ่ได้กิน ไก่ผัดไก่ลาดพี่น้องเอ้ยไก่ติ ไก่ลาด
อืม
ของเราไม่ให้พี่ชาวบาทบ่ได้หรอก ของเราตัวละถึงราคาสามพัน ไม่ให้พี่กับชาวบาท
สิบเอ็ดปีแล้วพี่น้องเอ้ย
สาบาทก็ขาย
อืม เขายังได้เขายังเห็ดอันคายเนาะ สามปีหาสิบเนาะสาว
โอ้ มันบ่ แต่นี่ก็มันใหญ่พอแห้งสิขายบ่เหยสามปีห้าสิบ
หวยจักแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาอยากเบิดไว้เฮาก็ไปขายเลยแหละ ถ้าอยากเบิดไว้
ก็มีกิน
ตัวใหญ่ก็ไว้กินเอาซะ
มันมีแต่ซีดอยู่สุบัติกูเฮ็ดได้ได้บ่
จากน้ำเจ้าแหละ
คือว่ามันก็บ่ได้มีกระดูกบ่ได้เนาะแถมนี่ก็ดีเนาะมันมีแต่ซีดมันใส่ตู้
อืม
กู กูไว้อยู่ขานึงไว้
ยังจงไว้กินเซยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้จักเขาตอกนะกูนี่
อืม
ชื่อเอา
แล้วละจ้าคือไรเรือน
อยู่ในเฮือนน่ะแล้วเลยจากเลยไหมมันอ่อนได้สาวไหมกำลังเฮ็ดบังคลามนะ มาจาก ไก่ตีพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่เติบ นี่แหละไก่บ่เก่งเนาะพี่น้องเนาะ เจอขาแบบนี้แหละไก่บ่เก่ง
เฮ็ดจังได๋วะ มีแต่นี่มันแท้
เอาไว้กิน
ไปปิ้งกินแรงเนาะใส่ถุงพัดไว้เนาะ
เอาไว้กิน อืมใส่ถุงไว้กินแรงเราจะปิ้งกินแรง อืมมาเจอทาแม่เพิ่น ขั่วไก่ปิ้งขายพี่น้องเอ้ยได้สิบสองปิ้งก็ได้อยู่สองร้อยกว่าบาท เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ช่องปิ้ง ก็ตัวเองกินนะเด้สิบ่กินบ่ตอนเที่ยง
อืมตัวเองกินแน่ว่าซะ
ก็จะสิปิ้งก็พอ เอาปิ้งก็สิปิ้งเนาะ
ไว้ขายพอได้ซื้อนมให้น้องเฟิร์นพี่น้องเอ้ย
ปิ้งกินแรง
น้องเฟิร์นก็บ่สบายดีป้าลุงเลย เทียงนาเพิ่นก็สิสูงกว่าเทียงนา เฮาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือได้ย่างเลย อยู่เทียงนาน่ะต้องได้ก้ม อันนี้เพิ่นบ่ได้ก้ม ย่างไปเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็หนาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ทางห้องเทียงหน้าเจ้าเทียงหน้านาย
เทียงนาเจ้าเทียงนานายพอน้องแทนว่า เขาเวลาอันเฮ็ดหยังก็มีแต่ก้มพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้คือครัวเพิ่น ตอนตะกี้นะเพิ่นมีแต่นอกซ่านมีแต่อันนี้อะไรเพิ่นเลยก็ออกไปห้องหนึ่ง ห้องเฮ็ดครัว เออสาวซื้อแบบนี้เลยบ่สาวธงนะแพนเพิดนะ
อืม
ธงเท่าไรนี่นะ
จักเด้พี่น้อยซื้อมา แพงเลยแล้ว
เออ
ทั้งนมทั้งยังพันสองพันสาม ก็ซื้อมาแต่ละอ้วน
อ
ไปืได้นมกับกองบักใหญ่
ม เออซื้อแบบนี้แล้วคุ้ม
มาเก่งมาส่งอยู่ว่า
อืมเขาบางครั้งก็ซื้อแบบนี้แล้วใครในแต่ว่า ใครแต่อัน ดูโป ดูโก้บ่พี่น้องดูโก้บ่ แต่ว่าน้องแท่น่ะกิน เล็กเตอร์เย็น อันนี้ดูโก้ ดูโก้
ไอ้เดี๋ยวนี้ ทอน
ฮะ
กูจะให้ไปสามพันเลยกูก็บ่มีเงิน
ได้สิบกว่าปิ้งพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนก็
กูบ่ตายแต่มันแล้วคันกูบ่มีใช้ แน่นอน
อืม
แล้วกูแล้ว
แม่น้องแทนก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนอะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่แล้วก็อยู่ดีไม่แห้งสู่ผู้ทุกคน
เงินลังสุดเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่องน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดติดตามส่องน้องแทนเนาะ
เราเป็นตายต่อ เจ้าอยู่เด้ ไปไปมา
แม่น้องแทนก็สิได้ลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดีเบิ่งได้พี่น้องสังเกตลมมาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยสบายดีบ๊ายบาย